ย้วย
อ๋อมาเบิ่งสีดำๆนั่นด้วยครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
วัวพ่อใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
เอามากี่ตัวครับวันนี้
เอามาแค่นี้เลยครับ
1 2 3 4ตัว
สี่ตัว
ไอ้ดำๆนี่
แม่ลูก
แม่ลูกใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อสายหูแม่ลูกคู่นี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
70,000
70,000 กว่านะครับเนี่ย สำหรับสายหูครับ ลูกที่เท่าไหร่แล้วพ่อ
ฮะ
ลูกที่เท่าไหร่แล้วครับ
ที่สาม
ลูกที่3นะครับเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ดีนะครับสูงประมาณ160กว่าครับเกือบ170ครับเนี่ย อ๋อนี่ลูกมัน สำหรับสายหูที่ชอบกันครับแยกไหมครับหรือว่าขายเป็นคู่
ขายเป็นคู่ครับ
ขายเป็นคู่นะครับ70,000 กว่านะครับตัวนี้ เดี๋ยวลูกมันครับสายหู อ๋อสำหรับตัวมักสายหู70,000 กว่านะครับคู่นี้ แม่มันหูยาวงามเท่าครับ ลูก3ครับ เอา แล้วตัวกลางนี่แหละครับ
กลาง50,000
ตัวกลาง50,000ไอ้นี่แหละครับเนี่ย
ตัวนี้40,000กว่า
ตัวนี้40,000 กว่านะครับเอาตัวกลาง50,000ตัวกลางไอ้สูงประมาณ150บวกครับเนี่ย ตัวนี้
ตัวนี้30,000กว่าครับไม่ใช่40,000กว่า
อ๋อตัวนี้30,000 กว่านะครับเนี่ยเอาเนี่ย เป็นฮินดูบาซินนะครับ30,000 กว่าตัวนี้ ตัวกลาง50,000 กว่าครับเอาเปรียบเบิ่งความสูงกันครับเนี่ยในระนาบเดียวกัน แม่ดำนั่นแม่ลูก70,000 กว่าครับเนี่ย เป็นราคารองนะครับของเพิ่น70,000 กว่าตัวกลาง50,000ครับสำหรับตัวนี้30,000 กว่าครับผมเอาพ่อมีเบอร์โทรไหมครับผม เบอร์โทรของพ่อแล้วเนาะ
085
085
053
053
1192
1192นะครับเอาผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามแล้วนะครับ
ครับ
สำหรับ สายหูนะครับฮินดูบาซิน สวยๆงามๆตัวใหญ่ครับ อันนี้พ่อมาซื้อหรือว่ามาขายครับเนี่ย
โอ้เข็นให้เขาเข็นให้เขา
อ๋อ มารับส่งครับรับส่ง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปกันครับ สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้มาซื้อหรือมาขายครับผม
ขายครับมาขายครับ
มาขาย
ครับ
ตัวผู้เล็กนี่เท่าไหร่ครับแดงๆเนี่ย
ฮะ
ตัวผู้แดงๆเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไอ้ตัวแดงเนี่ย35ไอ้นะ23,500
23,500มันได้กี่เดือนแล้วครับ5 เดือนได้ไหม
ฮะ
5 เดือนได้ไหม
ประมาณ 7 เดือนได้มั้ง 7 เดือน
โอ้7 เดือน23,500แล้วครับ
อ่ะ
ไอตัวกลางนะครับ
ตัวกลางก็ลองไว้30,000นะ
30,000ไอตัวนี้นะครับ
ไอ้ตัว ขายไป30,000
ขายไป30,000มันท้องไหมครับเนี่ย
34,000
ท้องไหม
ไม่ทองนะเขาว่าลูกเขาไม่ให้มา
อ๋อ 23
ครับ นั่น30,000ลองกัน
30,000 อันนี้ขายไปแล้ว
นี่ขายไปแล้ว
อ๋
34,000
อ 34,000เอาเผื่อมีคนสนใจขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
อ่ะ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทร081
081
91
91
77
77
211
211หาผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาเด้อเหลือแต่เอาผูน้อยแดงๆครับ แม่นางขาว อยู่ตรงกลางครับเนี่ย ราคาบ่แพงครับ 20,000 กว่าบาท ขอบคุณมากครับพ่อ <laughs> อ่ะมาเบิ่งสีแดงๆนะครับวันนี้ ขายไปแล้วมั้งเนี่ยหรือยังไม่ขายนะครับสีแดงๆนี่เจ้าของอยู่ไหมครับเนี่ย เจ้าของอยู่ไหมครับเนี่ยไม่อยู่ใช่ไหมครับ เพิ่นมาอยู่นะหัวผู อ๋อ วันนี้ก็ชาโลเล่ สวัสดีครับ วันนี้ขายได้หรือยังครับเนี่ย
ยังครับ
ยังอันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
ลูกผสมมามั่นเลยครับ
บามันนะครับลูกผสมนะ ขายเท่าไหร่ครับเนี่ยขายยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้มันเป็นแม่ลูก
นี่
44ครับตัวนอน
แม่ลูก 44
ลูกตัวเมีย
โอ้ลูกตัวเมีย พ่อฝูงใช่ไหมครับลูกพ่อฝูง
ครับพ่อผูกซื้อเขามา
44นะครับลูกมันตัวที่เท่าไหร่พอรู้ไหมครับเนี่ย
โอ้ประมาณนู้นแหละ4 5 6แล้วมั้ง
อ๋อ4-5ลูกแล้วเนาะ44ครับแม่ลูกคู่นี้แล้วแม่นี่แหละครับเนี่ย
29ยัง
อ๋อแม่นี่ยิบเก่านะครับว่าเอาซื้อไปขุนนะครับมันเลี้ยงลูกใช่ไหมครับเนี่ยมันถึงพร้อมยังไง
ลูกมันอยู่รถคันนู้นอ่ะ
อ๋อลูกขายไปแล้วใช่ไหมอ๋อลูกมันขายไปแล้วนะครับเนาะ
ได้13,000แยกไม่ได้15,000
อ๋อคือกำลังซื้อขายกันอยู่นะ ราคาก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับผม
ครับ รอแกมาซื้อรอซื้อรอแก
เบิดเหรอครับเนี่ย สวัสดีครับ ไอตัวน้อยๆตัวเดียวนี่มาซื้อหรือว่ามาขายครับเนี่ย มาขาย มาขายทั้งมาขายทั้งมาซื้อ <laughs> อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย 10,000 ตัวเอาผูน้อยนะครับ 10,000ครับเนี่ย สูงประมาณ110กับ120เนี่ย ผูน้อยบามันผูน้อย <laughs> ราคา 11,000 บาทนะครับ ผูน้อย เอาไปเบิ้งตัวแดงๆครับขอบคุณมากครับผม อันนั้นเพิ่นซื้อขายเรียบร้อยแล้วครับรอไปส่ง มาเร็วไปเร็วนะครับ มื้อนี้งัวหน่อยครับมื้อนี้ สวัสดีครับผม แดงๆนี่ยังไงขายยังไงครับเนี่ย
ไหนครับ
นี่ครับแดงๆนี่ครับ
6,500ครับ
6,500 6,500หรือ65,000ครับ
26,500 26,500
อ๋อ26,500ตัวนี้นะ
ครับผม
แล้วตัวใหญ่นู่นแหละครับ
ตัวใหญ่41ครับ
41นะครับอ๋อ26,500นะครับสำหรับไอ้หนุ่มน้อยตัวนี้ สำหรับไอ้หนุ่มใหญ่ตัวนู้น41ใช่ไหมครับ จักปีแล้วครับหนุ่มใหญ่นั่น
นุ่มได้ นั่นผมก็ซื้อไม่เหมือนกันครับ ซื้อมาว่าจะไปทับเลยซื้องูตัวเมียเข้าไปกันเลย
แดงนี่26นะครับบักหนุ่มใหญ่41นะครับผม
ครับ ไม่ไปให้
หนุ่มใหญ่
อ๋อไม่ได้
หนังหนา โครงสร้างดีครับสำหรับผู้ใดที่ ซื้อไปไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ
ออกพ่อพันธุ์
ครับผม
ออกพ่อพันธุ์ได้
เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับเนี่ยสีแดงงามครับเนี่ย
สี เข้มดิ
สีได้เลยครับมันเป็นลูกของอะไรพอรู้ไหมครับ
ฮะ
มันเป็นลูกของอะไรพอรู้ไหม
โอ้ลูกมัน พ่อก็ลูกหลานของสติงลี
โอ
สายเลือด้สติงลี
สายเลือดสปริงเลนะครับตัวนี้นะครับ
เนี่ยแดงแดง
อ๋อราคา
สีเข้ม
ก็ถือว่า พอฟังอยู่ครับ41นะครับต่อรองได้ไหมครับเนี่ย41เนี่ย
ได้ครับได้คุยได้นิดหน่อย
ต่อรองได้
คุยได้
เอาขอเบอร์โทรครับผม
ไม่ต้องขอแล้ววันนี้เลย
เอาก็เผื่อมีคนสนใจ
081
081ครับผม
433
433
6646
6646เผื่อวันนี้ตอนนี้ขายไม่ได้ครับ เผื่อมีคนสนใจก็ลองโทรมาสอบถามมานะครับสำหรับที่ไปเป็นพ่อคอกนะครับผมขอบคุณมากครับผม <laughs> เอา เบิดแล้วครับงัว มื้อนี้มันมีหน่อย ถามจนเบิดแล้วสีแดงๆนี่เขาอยู่ไหมครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
อ๋อตัวนี้ถามไปแล้วครับเนี่ยคู่นี้ถามไปแล้ว อ๋อถามไปแล้วนะคู่นี้ สวัสดีครับ ไอ้ขบวนรถนี่ขายได้ยังครับเนี่ย
ยังครับ
เป็นอะไรงัวอะไรบ้างครับเนี่ย ตัวนี้งัวไทยๆมันอายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
วัวไทยๆครับ ครับ แก่แล้วครับ
มันแก่แล้วมันท้องไหมครับเนี่ย
ไม่รู้ครับถ้าลูกมันอ่ะ
โอ
ก็น่าจะทั้บน่าจะท้องแล้วนะครับ
แม่ลูก ขายยังไงครับนะแม่ลูกวัวไทยๆเนี่ย
20,000ครับ
อ๋อ20,000แม่ลูกนะวัวไทยๆ
ขายแล้ว คู่นี้คู่ดำขายแล้วครับ
อันนี้คู่ดำขายไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายไปตัว22ครับ
22นะครับเอาตัวผู้ดำนะครับ22ที่ได้ครับเนี่ย แม่ขาวนี่แหละ
22เหมือนกันครับยังไม่ได้ขายครับ
แม่ขาวก็ 22แล้วคู่นะครับ
32ครับ
32ขายยังตัวแดงนะครับ
ยังครับ
ครับ อันนี้22สีดำนี่22ก็ขายไปแล้วครับตัวเมีย22ตัวนี้32ครับเนี่ยตัวผู้32ราคาก็ประมาณนี้ครับผม มีเบอร์โทรไหมครับเผื่อมีคนสนใจ
จับเลยมีเบอร์พ่อ
เบอร์พ่อก็ได้ครับผม
085
085
053
053
1192
1192ครับผมเอาผู้ใดสนใจ เอาซื้อไปอนุรักษ์ไว้ก็ได้ครับหนึ่งว่าไทยเริ่มสิหาบ่มีแล้วนะครับ มันเบิดแล้วครับตลาดเบิดแล้วมือนี่งัวหน่อย ครับ มีแค่นี้ประมาณนี้ครับผม สำหรับราคาตลาดนัดเพนียด วัวก็ อยู่ประมาณนี้แม่ลูก เอา เสียงห้องแปลกๆครับ ไฟหน่อยครับเนี่ย ขายตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยควายน้อยนะครับเนี่ย
ตัวละ15,000
ตัวละ15,000จักเดือนแล้วครับเนี่ย <laughs> ถึง4 เดือนเลยยังควายน้อยนะครับเนี่ย
3 เดือนกว่าครับ
อืม
ไอ้ลูกมันชอบแต่มันไม่ค่อยมันไม่กล้าเลี้ยง นี่ ไอ้นี้ก็เลี้ยง
เอา ตัวน้อยๆหมื่นกว่าบาทนะครับเดี๋ยวเนาะ สำหรับควายน้อย3 เดือน3 เดือนกว่า
ลวดหนามยังไม่แหนกหรอ เกี่ยวกับพวก
เอาเพิ่นกำลังจ่ายเงินกันอยู่ <laughs> ซื้อขายกันอยู่ ผมเห็นอีก ชุดหนึ่ง สวัสดีครับ
ครับผม
ของพ่อแล้วครับเนี่ยควายน้อยนะครับเนี่ย
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อายุ8 เดือนครับ
8 เดือน
ครับ
ทุกตัวไหมครับเนี่ย
ประมาณเดียวกันครับ
ประมาณเดียวกันมีผู้หรือเมียครับ
ตัวผู้ ตัวท้ายตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมีย
ครับตัวสองตัวตัวผู้
ตัวผู้ราคาเดียวกันไหมพ่อ
ตัวเมีย20,000ครับ
ตัวเมียนี่20,000นะ
ครับตัวผู้ตัว19,000
ตัวผู้19,000นะครับเอา นี่ครับควายหน่อยก็มีโมเมนมีแต่งัวระวังรถนะพ่อ <laughs> ตัวผู้19,000ตัวเมีย20,000อ้าว เมืองนั่งข่างกันครับเนี่ยเมืองนั่งข่าง ควายหน่อยตาฮักตาฮักครับตัวละ20,000
ควายเผือกก็มีอยู่บ้านหลายตัว
พ่อเลี้ยงแต่ควายใช่ไหมครับเนี่ย
ก็มีทั้งวัวทั้งควายแล้วครับวันนี้จังหวะได้ควายแต่ที่บ้านมันมีควายอยู่ควายเผือกอยู่บ้าน3-4
อ๋อ
ตัว
อันนี้ตัวนี้ตัวผู้นะครับนี่ตัวผู้
ไม่ได้เก็บมา ควายเผือกโตกว่านี้
อันนี้ตัวเมียนะครับเนี่ย
30,000 40,000
ประมาณนี้ครับ ควายหน่อย ควายหน่อยมาถึงปีตัวละ
ครับ
20,000กับ19,000แม่นป่ะพ่อ
ครับ
พ่อมีเบอร์โทรป่ะครับ
มีครับ
ครับผมเบอร์โทรหน่อยครับ
093
093
230
230
8966
8966อ้าวนี่ครับสำหรับควายอยู่ที่บ้านแกก็มีอีกหลายตัวบ้านอยู่ที่ไหนครับพ่อ
โคกสำโรงครับ
โคกสำโรงไกลไหมจากตลาดครับ
จากตลาดไป8 โล
8 โลมีอยู่กี่ตัวครับควายที่บ้าน
ควายที่บ้านมี7 ตัว
7 ตัวตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ครับใหญ่กว่านี้
โอ้100 กว่า140สูงถึง140ไหมครับ
ไม่ถึงมันเป็นควายรุ่นใหญ่แต่มันไม่สูงถึงขนาดนั้น
ไม่ถึง ควายรุ่นใหญ่ ควายเผือกก็มี
ครับควายเผือกมี3 ตัว
อยู่ที่บ้านมีหลายตัวนะครับโอ้อยากไปเยี่ยมชมอยู่นะครับแต่ พ่อก็ไม่รู้จะกลับตอนไหน <laughs> เอาผู้ใดสนใจควายก็ลองโทรมาสอบถามพ่อแล้วเบิ่งเนาะ ราคาก็พอฟังครับตัวละ20,000ตัวละ19,000อ้าวตัวเมียอันนี้ตัวผู้ครับเนี่ย ควายผู้ตัวนี้ สวนตะไคร้เราเรียบร้อยนะครับ เบิ่งข้างหน้ากันอีกชัดๆเลย
ไปหารถเอาไว้ด้วย
สำหรับควายกับมีซ้ำนี่แล้วครับ <laughs> มี สองคัน ควายลงมาตลาดควายบัวใหญ่
แม่ลูกมันเป็น
แม่ลูกลูกที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
น่าจะที่สี่ที่ห้าเนี่ยครับ
ลูกสี่ลูกห้า ลูกตัวแม่นะครับ โอ้นางนาดีครับเนี่ย แม่อายุแก่แล้ว ลูกสี่ลูกห้าแล้ว พ่อมันผสมพ่อฝูงใช่ไหมครับเนี่ย
เพราะผูประมาณนั้นเรียบร้อยเลย
พ่อ ว่ามันพ่อฝูงเลือดลอยนะครับ พ่อมัน สีดีครับนางนาเบิ้งหนังย่นครับ ลูกมันกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
น่าจะ5 เดือน
5 เดือนนะตัวแม่ เท่าไหร่ครับคู่นี้
65,000
65,000ครับ65นะครับตัวนี้ ลองไว้ที่65นะครับตัวนี้ต่อได้ไหมครับเนี่ยถ้ามีคนต่อ ต่อได้เหมือนกันนะ65นะครับ ของ พ่อมันเป็นเลือดลอยนะครับ65ลูกกกหางครับ กกหางไงครับเทียดดำครับผม โครงสร้างดีครับ คู่นี้แม่ลูกนะ65,000เพิ่นลองไป65,000นะครับ เดี๋ยวเราไปขอเบอร์โทรกันก่อนครับ เบอร์โทรพี่เพื่อนครับ
ใช่
เบอร์โทรได้ไหมครับ
ครับผม
เบอร์โทรครับผม
โอ้โหเบอร์โทรจำเลยที่นั่น
ต้องจำได้ครับเนี่ย <laughs> เผื่อมีคนสนใจ
ตะพอนเบอร์โทรแกด้วยตะพอน บอกเบอร์โทรพี่เขาหน่อย เบอร์โทรแกนะเอา
เดี๋ยวรอเบอร์โทรกันเขาชมเบิ่งรอเบอร์โทรกันนะครับ เบิ่งหนังนาครับเบิ่งหนัง ติดโบสถ์นะครับ ประมาณ065 660 8852ครับผมเบอร์โทรก็ตามนี่แหละครับคู่นี้ห้องไว้65นะครับ ลูกตัวเมีย ผสมหมามัน พ่อฝูงครับพอมันเป็นเลือดลอยนะครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาติดต่อสอบถามราคาได้ครับ ที่ตลาดเพนียดครับตลาดเพนียดโคกสำโรงลพบุรีครับผม วันที่8กันยายนครับผม63ครับ สนใจก็ลองโทรมาสอบถามนะครับนะ เบอร์โทรก็ตามที่เอาลงไปครับผม อ๋อ บักผูบามันใหญ่ครับเนี่ย สำหรับพ่อพันธุ์ อ้วนๆนาๆอ๋อตัวใหญ่เถอะครับ
เพื่อนกันมึงพอกัน
สวัสดีครับไอตัวผู้นี่ของใครครับเนี่ย เจ้าของอยู่ไหมครับ
เจ้าของอยู่ตะไลตะไลตะไลเจ้าของไปตรงนู้นน่ะ
แกขายไปหรือยังครับเนี่ย
ยังมั้งครับ
ผมว่าผู้พอพันธุ์นะครับมีคนก็สนใจอยู่บางคน สอบถามมาแต่ไม่รู้ว่า เพิ่นที่ขายเท่าใดเอารอเขาเบิ่งรอบๆกันไปก่อนครับ
เนี่ยพอรู้แล้วไม่เสียก็จะเอาไปให้เขา
อกหางไงหางลามดีนะครับตัวผู้ เอาไปเป็นพ่อคอกนะครับ อยากรู้อยู่ครับเนี่ยแต่ว่า เจ้าของเพิ่นมาอยู่เนาะอ๋อ นี่
นั่นแหละถ้ามันไม่เอาแล้วงานเข้านวิทย์เลยจริงๆนี่ไม่มีเนาะไปฮะให้นวิทย์ไปฮะขอตัว
นะครับตา
เดินหน้า
เจ้าของวัวอยู่ตรงไหนครับ ไม่อยู่ใช่ไหมครับ
800
พอรู้ไหมครับแกขายเท่าไหร่ตัวนี้
800ไหมขอยืม
แกร้องไว้เท่าไหร่
น้องกูดีกว่า
อ่ะ เราเบิ่งเขาเบิ่งวัวกันไปก่อนนะ สำหรับบักหูใหญ่นะครับ เอาไว้เป็นพ่อคอกเนาะ
ตัวไหน เอาดิเอาคืนดิเอาไปถ่าย ถ่ายคันนี้ก็
เจ้าของบอยู่ครับ เอามันบอยู่เนาะเจ้าของเพิ่นบอยู่เขาก็ เอาเดี๋ยวจบคลิปไปแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว มื้อ ถ้าฝนบ่ตกไอทิดปีเตอร์ก็จะไปตลาด ทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับผม มื้อ พ้อกัน สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไอทิดปีเตอร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ไอทิดปีเตอร์เดี๋ยวมื้อนี้ก็จบคลิปไปแค่นี้ก่อนครับสำหรับตลาดนัดเพนียด อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ